จ้าพี่น้องเราจะเฮ็ด ปีกไก่ต้มแซ่บขมิ้นใส่ผักรวมนะคะทอดพริกแห้งก่อนจ้ะเพื่อสิเอาไว้ใส่ตอนต้มเสร็จนะคะ พริกแห้งนี่ก็ทอดตามที่พี่น้องอยากจะกินเด้อจ้ะมักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายนะคะทอดแล้วก็ตักขึ้นก่อน ตักขึ้นไว้ก่อน ใส่ทีหลัง กระเทียมผักชี ขมิ้นนะคะผัดค่ะ ผัดให้หอมก่อนนะคะ ปีกไก่ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ผัดเพื่อให้หอมนะคะเวลาเรา ต้มแล้วมันจะแซ่บนะคะปีกไก่ ต้มแซ่บขมิ้นผักรวม หรือจะเอิ้นปีกไก่ต้มขมิ้นผักรวมก็ได้นะคะ เอิ้นจังใดก็ได้ผัดให้หอมก่อน ใส่ไก่ลงไปค่ะ ขออภัยค่ะ ค่ะพอมันหอมแล้วเราจะใส่น้ำลงไปนะคะไม่ได้ใส่น้ำ เป็นน้ำ ล้างครกที่ตำกระเทียมตำเครื่องนี่ค่ะตำตะไคร้ตำกระเทียมตำเครื่องนี่แหละตำขมิ้นนี่แหละค่ะใส่น้ำล้างครกลงไปนะคะ เสียดายน้ำขมิ้นอยู่ในครก ใส่น้ำลงไป ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ ไม่ได้ใส่เป็นรสดีนะจ๊ะ เกลือค่ะ พอก่อนนะคะ รอให้มันเดือดนะคะ ค่ะ เดือดแล้วเราค่อยมาดูกันต่อพอไก่เฮาเริ่มสุกแล้วนะคะไก่สุกแล้วเราก็ใส่ผักเขาลงไปนะคะในนี้แม่น้อยมี หอมหัวใหญ่ แครอท หัวไชเท้านะคะ ใส่ลงไปค่ะ หอมหัวใหญ่แครอทหัวไชเท้า มันจะเทศให้ ต้มไก่ของเฮามันจะแซ่บมันจะหวานจากน้ำซุปผักนำนะคะต้มไปจนผักเขาสุกค่ะ ผักสุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะปรุงนะคะ นี่นะจ๊ะ ต้มไปเลยค่ะรอให้ผักสุกอย่างเดียวนะคะ ถ้วยใส่ไว้เติมน้ำปลาลงไปนะจ๊ะ รสชาติอยากได้แค่ไหนเราก็ ใส่ตามที่เราอยากจะกินนะคะ บีบมะนาวเพราะว่าแม่น้อยจะบ่ใส่มะนาวในการต้มนะคะมันจะขม จะใส่นอกถ้วยตลอดนะคะ บีบมะนาวลงไปจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะต้มไก่เราลงมาใส่นะคะ เผ็ดเปรี้ยวเค็มแต่อร่อยนะจ๊ะสำหรับรสนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งหม้อต้มเขาต่อจ้ะผักข้าวไก่สุกแม่น้อยจะใส่พริกป่นลงไปนะคะ พริกป่นที่แม่น้อยใส่นี่เป็นพริกป่นที่ขั่วกับน้ำมันนะจ๊ะ แล้วเราก็จะมีบักพริกทอดเราอีกต่างหากนะคะที่เราจะหักใส่สำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดๆเนาะก็จะได้ตักสดเป็นค่ำๆไป ส่วนน้ำปลากับน้ำบักนาวเราได้ใส่ในถ้วยเราไว้แล้วเรียบร้อยจากนั้นเราก็รอแค่ผักสุก ส่วนผักสุกเนี่ยสิเอาขนาดใดพี่น้องเอาแบบ สุกเละมากหรือว่าสุกปานกลางอันนี้ก็กะเอาเนาะค่ะ สำหรับไก่สุกแล้วนะคะ ไก่สุกแล้วเรารอแค่ผักไม่น้อยรอแค่แครอทนิ่มกว่านี้นิดนึงก็ถือว่าใส่ได้เนาะค่ะ ความหวานบ่ต้องใส่น้ำตาลบ่ต้องใส่เพราะว่าความหวานได้จาก ผักของเฮาออกมาแล้วนะคะ หอมหัวใหญ่ใส่ลงไปในน้ำซุปจะหวานแซ่บอยู่แล้วยิ่งมีหัวไชเท้าเข้าไปอีกเนาะนี่ค่ะหัวไชเท้า ยิ่งมีแครอทก็แห้งแซ่บตื้มเข้าไปนะคะสำหรับน้ำซุปตอนนี้เฮารอเวลาแล้วก็เอาไปเทใส่ถ้วยพี่น้องเบิ่งนะคะเดี๋ยวจะไปเทใส่ถ้วยให้ดูจ้ะ ขออภัยลืมค่ะใส่มะเขือเทศลงไปน้ำค่ะ แม่น้อยลืม ใส่มะเขือเทศลงไปด้วยค่ะ เราจะได้เปรี้ยวมะเขือเทศแล้วก็เปรี้ยวมะนาวจะแซ่บกลมๆลงยังตัวเลยค่ะเมนูนี้สำหรับคนที่ชอบคนที่ชอบนะคะว่าคนที่ชอบคนที่มักกินที่ว่าเป็นซุปเป็นสดอีหยังฮ้อนๆรับรองว่าเมนูนี้สบายสะดวกสบายสดแซ่บแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราจะไปเทใส่ถ้วยกันจ้าแล้วเรียบร้อยจ้าสำหรับ ต้มแซบปีกไก่ขมิ้นผักรวมแล้วจ้ะ หน้าตาน่ากินบ่คะ สีสันจัดจ้านรสชาติเผ็ดเปรี้ยวเค็มนะคะมีหวานนิดๆจากน้ำผักนะคะต้องไปเฮ็ดเบิงเด้อหนึ่งความหักหนึ่งปรารถนาดีจ้ารักนะจุ๊บๆ